สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War 3 นะครับผมตัว beta เนี่ยนะครับเวอร์ชัน สองศูนย์สองหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดหกสี่ นะครับแล้วก็วันนี้พี่อาร์มก็จะมาทดสอบตัว unit ระดับแม่ทัพอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือไซฟอร์นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายคือ King Select เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้หลังสุดเลยนะไซฟอสก่อนละกันโดยพี่อาร์มจะถอดอาร์เทยอสออกแล้วเอาไซฟอสใส่ลงไปนะครับมีอะไรที่โหดๆอยู่ไหมเฮ้ยโอ้ มีพวก enchantment ให้ใช้ครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดฝั่งศัตรูตายไปเนี่ย ก็จะ คืนชีพมาเป็นผีผีเดินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกผีผุดออกมาได้ ทางนั้นก็เล่นสายผีไปเลยแล้วกันนะครับ เอา ซอมบี้ผีร้ายออกมา เอ่อมาลิกออก เอาผีพิษดีไหมเอานักธนูออก แล้วเราก็จะต้องมีแท้งตัวหนึ่ง คนยักษ์ละกันนะน่าจะได้ เอาคนยักษ์ครับ โอเค เพราะฉะนั้น unit พี่อาร์มจะมีผีเดินผีพิษคนยักษ์ไซฟอสนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราเล่นด่านไหนดี ดูนแล้วกันนะครับผมด่านทะเลทรายเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปะทะกับอาร์เทยอน army ครับ อ่ามา มาถึงเราเอาคนเก็บแร่พวกนี้เก็บคริสตัลไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวส่งเจ้าซอมบี้ผีเดินของเราเนี่ย ไปยึดป้อมกลางพร้อมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สร้างผีปลาพิษมาด้วยนะครับ ผีปลาพิษนี่ก็โหดก็เถื่อน ไปลุย เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าถ้าเกิดเราฆ่าเขานะครับ โอ้โห โอ้โหนักธนูยิงเราสบายเลยครับ ผีพิษเรายังเดินมาไม่ถึงด้วยซ้ำ ธนูสองแล้ววะกลับเถอะ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวดูซิว่าถ้าเกิดฝั่งเขาตายเนี่ยนะครับ เขาจะเกิดออกมาเป็นผีเดินหรือเปล่านะ เพราะว่าเรา ไอ้นี่ไว้นะครับ เราใช้ enchantment นะครับ ไม่เกิดแฮะทำไมไม่เกิดครับ มันต้องเกิดสิครับ ลองสั่งโจมตีดูครับ ถ้าอย่างนั้น เรามีปริมาณพอสมควรอยู่ก็น่าจะพอได้อยู่มั้ง ฝั่งเขานักธนูมาครับ โอ้โห ซอมบี้ผีร้ายเราโดนยิง เออ นั่นน่ะเอาคืนไปบ้าง เราก็มีผีพิษครับ ใช้ได้อยู่ เบะเข้าไป ฟื้นไหม ไม่ฟื้นแฮะ โอ้โห มีใส่เวทด้วย มีปล่อยเวทด้วย เถื่อนครับเถื่อน อ๋อ เป็นเวทที่เราโดนแล้วเราจะแข็งนะครับ เป็นเวทน้ำแข็งนั่นเอง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร สเปียร์ทอนเขาอึดเหมือนกัน เราจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ไหวอยู่ แต่ทำไมศพมันไม่ฟื้นไปเป็นผีพิษครับผม เอ้ยผีเดินครับผมไม่เข้าใจ อ๋อนี่ไงฟื้นแล้ว อ๋อเราอ๋อเราอยู่เรา control เขาไม่ได้ โอเค เข้าใจอยู่ เขาจะฟื้นแล้วไปตี อ่า unit ฝั่งตรงข้ามเอง ผีพิษแล้วก็ลุยเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องอะไรกับเขามาก โอ้โหไม่ไหวว่ะ ถอยถอยถอยไปตั้งรับที่ป้อมกลางแล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างไซฟอสออกมาละ อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ไซฟอสแล้วนะครับ เฮ้ยนักธนูมากวนเรา เราต้องจัดการมันก่อน เฮ้ย โอ้โห มีเวทอีกแล้ว พี่เขาใส่เวทมาบ่อยเหลือเกิน อ่า ตีมัน นั่นแหละ ตีมัน เออ นั่นแหละ จะถอยกลับก็ไม่ได้ โดนเวทโถ น่าสงสารเหลือเกิน ตอนนี้ไซฟอสมาแล้วนะครับ อ๋อ มี skill rage นะ โอ้ สามารถปลุกปั่นเพื่อนได้นี่นะ ไซฟอสเป็นแกนนำครับผม ถ้าเรากด skill rage เพื่อนเราจะ rage ตามด้วยนะ ก็คือโกรธนั่นเอง พิโรธ พิโรธ คลั่ง คลั่งประมาณนั้น เจออาเทยอสครับผม ถอยก่อน ถอยก่อน ล่ออาเทยอสมาสู้กับเราตรงนี้ ชึก อืม ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่อาเทยอส เรียบร้อย ตายไป นี่ไง เกิดมาเป็นผีนี่แล้ว ผีเดินนะครับ เดี๋ยวพี่อามจะลองใช้ skill rage ดูนะ rage rage บ้าคลั่งกันเข้าไป โอ้โห ตีกันอย่างโหดร้ายมาก ตีกันเร็วมาก เอาโดนแช่แข็งจุ มันก็เข้าใจใช้เวทเนาะ ใช้มาในจังหวะที่เราแบบอยู่ตรงนี้พอดีเลย อยู่ตรงกลางเวทพอดีเลย แทงครับ แทงครับ ไม่ต้องกลัวครับผม เรียบร้อย โอ้โห โหดมาก บุกเลย ไม่ต้องลังรอ ไซฟอสก็เดินอยู่หลังๆเพื่อนไปแล้วกันนะครับ โอ้โห ปล่อยเวทอีกแล้ว มันปล่อยใส่ไอ้ผีเดินเราอะผีเดินนี่มันเกิดใหม่อะ โอ้โห แล้วมันกลางกันแบบนี้ครับ เราบุกเข้าไปไม่ได้เลย เออ แต่ยังดีที่เวทมันไอ้นี่นะ ยังปานีเราอยู่ เปิด skill rage เลย นี่แกนนำมาเจอแกนนำเข้าไป โอ้โห โหดครับ พอ rage แล้วมันวิ่งเร็วขึ้นอะไรขึ้นด้วยนั้นน่ะ ก็จัดว่าโหดแล้วก็จัดว่าเถื่อนนะครับ หวดเข้าไป ช่วยกันตีบ้านเร็ว บ้านแตกง่ายขึ้นนะ ลักษณะนะครับ เฮ้ จบไป ทัพนี้ไม่สะใจพี่อาร์มเลย แก้ใหม่ จะเล่นไซฟอสมันต้องเร็วครับ ไอ้พวกนี้เอาออกซอสวาดมา อาชิดอนมา อาชิดอนก็ไม่มันครับ ต้องเป็นนี่ นี่ อีคลิปเซอร์ นี่ ต้องแบบนี้ ธนูไฟ อัปเกรด ขอเป็นคนเก็บแร่ เถื่อนๆหน่อยแล้วกัน เราไม่มีตัวแท้งนะ ก็มีเป็นซอสวาด อีคลิปเซอร์ แล้วก็เป็นไซฟอสเลยนะครับผม ลองดูนะว่าจะเป็นยังไง ทหารน้อยมาก เจอกับอาเทยอนอาร์มี่อีกแล้วเหรอ มาถึงก็เอาซอสวาดมาก่อนสักสามคนแล้วกันนะครับ ไม่น้อยไป สี่เลย แล้วเราก็บังคับคนนี้ไปยึดป้อมกลางก่อน อะไรเพื่อนอะไร นักธนูอะไรครับ ขอป้อมกลางก่อนครับ เยี่ยม ได้ป้อมกลางเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปป่วนเขา นักธนูอยู่ไหนครับ อยู่นู่น วืบ เบ้ไปหนึ่งที ปึ๊ก มาต้องอย่างนี้ถึงจะสะใจ แจ๊เข้าไป แจ๊เข้าไปครับผม นักธนูอะไรครับ อะไรครับผม อือหือ เต็มหน้าครับ อือหือ เรียบร้อยครับ โอเค หยุดเปรี้ยวไปได้สักระยะหนึ่ง หยุดมะนาวกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอา Eclipser มาละต้องมี Eclipser แล้วครับ ไม่มีไม่ได้ แต่ช่วงนี้ก็เอานักธนูเอ้ยเอาซอสหวานมายืนค้ำไว้ก่อนนะครับ ทำไมครับ นักธนูครับ อือหือเต็มหน้าครับ เบ๊ะเข้าไป เบ๊ะ เบ๊ะ ไม่กลัว สู้ สู้ โอเค ตาย ฆ่านักธนูไปเรื่อยๆ เบ๊ะหนึ่งทีสิบสองครับผม อืม สเปียร์ตอนไม่ใช่เป้าหมายเรา เป้าหมายเราคือคนเก็บแร่ เขาก็ไม่นี่เรานะ ไม่หลงกลนะครับ อ่ะ ตายไปไม่ว่ากัน โอเค ทีนี้ Eclipser ต้องมาละ ตัวป่วนครับ ต้องตัวนี้ unit เขาจะทำอะไรเราไม่ได้นะ เพราะว่าเรานี่อยู่บนฟ้านะครับผม ชึก ไม่โดน ชึก เต็ม เต็มเต็ม แก้ทางเราไม่ได้ แก้ทางเราไม่ได้ เต็มเต็มครับ กลับบ้านเลยทีเดียว กลับไปไหนครับ เราต้องแม่นๆหน่อยครับ ชึก ไม่โดน ไอ้นี่ก็พิ้วเหลือเกินเฮ้ย พอเขาโดนธนูไฟเรายิงเนี่ยก็จะเสียเลือดทีละสี่ทีละสี่ไปเรื่อยนะครับ ธนูไฟนี่ก็จัดว่าโหดนะครับ เฮ้ย โอ้โห เวทมาอีกแล้ว เวทมันจะโดน อ๋อ เวทโดนตัวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะครับ อ่ะ โดนก็โดนครับ ไม่เป็นไร แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ เจ็บนิดๆ พอทนได้ มาสิครับ สู้กัน Eclipser มันโหดกว่าหน่อยๆ ไซฟอส ออกไปลุยสิลูก ตอนนี้เงินคือเราเยอะมากอะแต่ว่าเราก็ยังไม่จบนะครับ มีคนคุมบ้านอยู่คนเดียวนะ ถ้ามีคนคุมบ้านแค่นี้เราก็ชนะได้แล้วมั้ง เนี่ยนักดงนักดาบเราก็เยอะนะครับ ไซฟอสก็มี ฝั่งเขาก็ไม่ไม่น่าจะเหลืออะไร อ่ะ ลองไปลุยดูครับ ชนะก็ชนะ ไม่ชนะก็แพ้มันมีแค่นั้น เราบังคับไซฟอส แต่ไซฟอสพี่อาร์มชอบนะ ชอบตรงมันสามารถที่จะปลุกปั่นได้นะครับ แกนนำแกนนำมา skill แกนนำทำงาน เออ นั่นแหละ โอ้โห ฟันแรง เออ ฟันเร็วขึ้นนะ ยังกันน้ำ เลือดไหลยังกันน้ำ อืม ใช้ได้ใช้ได้ จบ โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับไซฟอสนะครับ ก็ข้อมูลนะครับก็คืออยู่ฝั่งออเดอร์นะครับ เป็น unit ที่เป็นเกราะเบานะครับ ระดับแม่ทัพนั่นเอง เลือด สามร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะเวลาในการสร้าง สามสิบห้า วินาที damage เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ damage per sec นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตี unit ที่เป็น heavy เนี่ยบวกห้านะครับ โจมตี สามสิบ ก็จะเป็น สามสิบห้า นั่นเอง ใช้เงิน ห้าร้อย และใช้คริสตัล สองร้อย ครับสำหรับพี่อาร์มพี่อาร์มชอบนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถกระโดดฟันเขาทีหนึ่งแล้วเขาล้มแล้วเราสามารถตีฟรีได้อีกทีหนึ่งเนี่ย damage เต็มๆนี่ก็ เจ็ดสิบ เลยนะ ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ โหดอยู่ แต่ว่าเขาบางนิดนึงนะครับ ต้องใช้อย่างระมัดระวังเลยทีเดียว ต้องมีกำลังหนุนกำลังเสริมให้เขาดีๆเนาะเฮ้ยผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ก็ต้องขอตัวลาไปในเพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามารีวิว King Select กันแล้วกันนะครับผม ก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวฮานะพี่อาร์มก็ชอบอยู่เดี๋ยวผมประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ตัวทดสอบนะครับ ตัว beta ต้องขอตัวลาไปในเพียงนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม